กราบนมัสการพระครูโสภณโพธิพิทักษ์ รองเจ้าคณะตำบลแก เจ้าอาวาสวัดโพงาม หมู่ 13 ตำบลแก เรียนนายคมกริชชินชนะ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน นายสมนึกมณีพินิจผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน นครราชสีมา นายสมยศ สุแสนยา ผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน นายตรงอาจบุญวิชา นายอำเภอรัตนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการคัดเลือกข้าราชการลูกจ้างประจำและพัฒนา พนักงานราชการดีเด่น กรมการพัฒนาชุมชนประจำปี 2567
กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ หัวหน้าส่วนราชการตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเป็นอย่างสูงกับผมนายตรงอาจบุวิชา นายอำเภอรัตนบุรี มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่นกรมการพัฒนาชุมชนประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันนี้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในโอกาส ที่ท่านได้มา คัดเลือกข้าราชการลูกจ้างประจำ
การดีเด่นกรมพัฒนาชุมชนประจำปี 2567 นะคะ มีด้วยกัน 3 ท่านนะคะ ท่านประธานคณะกรรมการนายคมกิจชินชนะนะคะ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ นายสมนึกมณีพินิจผู้อำนวยการ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวิตรี พบบุญ ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอรัตนบุรีค่ะ ดิฉันบรรจุการทำงานครั้งแรกเป็นอาสาพัฒนารุ่นที่ 16 ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอรัตนบุรี ในปี 2538 นะคะ แล้วก็ได้รับการ
เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตนะคะแนะนำหัวหน้าส่วนราชการและก็แขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมนะคะในงานในครั้งนี้นะคะ เชื้อดวงผุยพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นางสาวสุนิสาใจมั่นผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน นางสาวพิมประภัยสร้างดีผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนา ชุมชนนะคะนางชุติมา บุญประเสริฐสิทธิ์นะคะ สำหรับรายนามนะคะของหัวหน้าส่วนราชการอำเภอรัตนบุรีนะคะและในส่วนของตำบลนะคะ กราบนมัสการท่านพระครูโสพลโพธิพิทักษ์นะคะรองเจ้าคณะตำบลแก่เจ้าวาดวัดโพงามตำบลแก่ นายตรงอาจบุญวิชานายอำเภอรัตนบุรี ท่านดร.ดุษฎีดวงใจปลัดอำเภอหัวหน้าส่วนกลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอรัตนบุรี นางบุญยิสาจันทองนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอรัตนบุรี นายณรงค์สมยศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่ นายเสกสิทธิ์ประเสริฐไทยผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแก่ นายสมานมิตรยิ่งงามกำนันตำบลแก่ นางสาววรรณิสาห่วงใจ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการผู้แทนเกษตรอำเภอรัตนบุรี นายณรากรบุญปกรองผู้อำนวยการโรงเรียนแก่ศึกษาพัฒนา นายเทียนชัยเทียมทองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย นายกนภัทรสมศรีอดีตพัฒนาการอำเภอโนนนาราย นางบุษดีขุนสิริผู้อำนวยการศูนย์กสิกรรมธรรมชาติจังหวัดสุรินทร์ นายวิชิตหอมเนียมอดีตกำนันตำบลพรหมเทพ นายสวิงแก้วปุ่งอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านไพรเวงตำบลพรหมเทพ
ประธานคณะกรรมการ ท่านผู้ตรวจราชการ กรมการพัฒนาชุมชนท่านคมกฤษ อินทนะนะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครราชสีมาท่านสมนึกมณีพินิจนะคะแล้วก็ท่านผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนนะคะท่านพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่าน ผอ.กลุ่มงานประสานและสนับสนุนการดำเนินงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวิตรี พบบุญนะคะตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอรัตนบุรี ขออนุญาตนำเสนอผลงานดังนี้นะคะ จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาตัวเราก่อนนะคะ คิดดีพูดดีทำดีและทำวันนี้ให้ดีที่สุด นั่นคือคติพจน์ในการทำงานของดิฉันตลอด 26 ปีที่ผ่านมานะ
ลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.ดุษฎีดวงใจปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองอำเภอรัตนบุรี กล่าวคำนิยมนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนางบุษดีขุนสิริผู้อำนวยการศูนย์กสิกรรมธรรมชาติจังหวัดสุรินทร์นะคะกล่าวคำนิยมขอเรียนเชิญค่ะ
ขออภัยนะคะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ท่านประธาน ท่านแขกผู้ท่านนะคะ ดิฉันนางสรีขุนสิริค่ะขออนุญาตยืนนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวทุกท่านจะมองไม่เห็นหน้าดิฉันนะคะ วันนี้นะคะรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่พี่มอสได้ให้ โอกาสได้ให้เกียรตินี้ มาร่วมงานนะคะในการประกวด ขวัญใจพัฒนาชุมชน แต่สิ่งหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือ การร่วมแรงร่วมใจกันการให้ความร่วมมือความสามัคคีทั้งหมดที่พัฒนากรทุกคนให้ความร่วมมือและผู้ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งก็คือ ผู้ที่ได้รับโครงการโคกหนองนานะคะ ทุกคนทำให้เรามีงานทำทำให้เราได้แสดงศักยภาพซึ่งพี่มอสในวันนั้นเนี่ย จริงๆแล้วพี่มอสเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะแต่พี่มอส ไม่ได้เอาเรื่องสุขภาพของพี่มอสมาเป็นข้อกำบังในการมีข้ออ้างในเรื่องของการทำงาน
ไปถึงท่านถัดไปนะคะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านปลัดอาวุโสนะคะท่านบอกว่าขออนุญาตเสริมอีกสักนิดนึงนะคะเรียนเชิญท่านดร.ดุษฎีดวงใจค่ะ
ขอบคุณมากท่านผอ.บุษฎีครับ ถ้าผมไม่พูดวันนี้มันจะคาใจผมอยู่ ผมมาตั้งใจจะพูดเรื่องพี่มอสสนับสนุนต้นไม้ให้กับอำเภอครับ คืออย่างนี้เขาเนี่ยสามีเพาะต้นไม้แล้วก็ขายกล้าไม้ต่างๆ เวลาอำเภอมีงานเรื่องปลูกป่าสาธารณะหรือมีกิจกรรมอะไรเนี่ย รอบแรกที่พี่มอสอยู่อำเภอรัตนบุรี พี่มอสจำได้นะ พี่มอสขอต้นไม้มาแจกชาวบ้านหน่อยค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนายวิชิตหอมเนียนนะคะอดีตกำนันตำบลพรหมเทพนะคะขอเรียนเชิญค่ะ พรหมเทพค่ะลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนายอ่อนศรีอินเพ็งประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีตอผ้าไหมบ้านตานบตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมนะคะได้กล่าวคำนิยมนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอ่อนศรีอินเพ็งครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่านานๆจะได้จับทีนึง ครับผม
ฉันขอเรียนเชิญนะคะนายวีระวุฒิครุฑสุวรรณนะคะ ท่านเป็นประธานโอท็อปนะคะของอำเภอรัตนบุรีกล่าวคำนิยมขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ กับเรียนท่านคมกฤษนะครับ ชินชนะนะครับ ท่านประธานนะครับ ท่านผู้ตรวจนะครับ ท่านคณะกรรมการ ท่านพัฒนาการ ท่านผอ.อาวุโสนะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ ผมนายวีรวุฒิ คุศวรรณนะครับ เป็นประธานโอท็อปอำเภอรัตนบุรีนะครับ ก็ได้รู้จักกับหัวหน้ามอสนะครับ ได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็ผมเป็นคนในพื้นที่ด้วยนะครับ ก็เลยได้รู้จักกันนะครับ วันนี้นะครับเนื่องจากว่าหัวหน้ามอสเนี่ยท่านเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็คุณพ่อท่านนี่ก็เป็น สมณะนะครับเป็นพระคุณเจ้านะครับ ท่านก็มรณภาพแล้ว คุณแม่ท่านก็เป็นแม่ขาวนะครับ เพราะฉะนั้นครอบครัวของท่านเนี่ยนะครับจะปฏิบัติธรรมนะครับงั้นวันนี้ผมนะครับก็จะกล่าวถึงพลังในตัวของท่านนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมท่านหัวหน้าคนนี้นะครับ การ present การบรรยาย ได้เคยไปร่วมงานกับหัวหน้าท่านเดิมๆมาท่านก็ชมนะครับชื่นชมยินดีนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ท่านได้สัมผัสนะครับ แล้วก็8 9 10นะครับ8ก็คือขนขวายช่วยงานนะครับ จะเห็นได้ว่าท่านมา ท่านก็มาทำงานนะครับขยันเป็นนิสัยนะครับ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือวันนี้นะครับเห็นแล้วว่าทำความเห็นให้เที่ยงตรงนะครับ วันนี้พี่น้องเราหรือว่าผู้บังคับบัญชา หรือผู้ใต้บังคับบัญชา หรือว่าประชาชนนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจท่านนะครับ เพราะฉะนั้นบุญกิริยาวัตถุ10ที่ท่านได้ไปพบปะ
และลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญนะคะนางสาวสุริยาสีทอง เป็นตัวแทนองค์กรชุมชนนะคะของอำเภอท่าตูมนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็มาจากท่าตูมค่ะ ชื่อสุริยาสีทองถามว่ารู้จักพี่มอสจริงๆ ประมาณสักเกือบ10 ปีที่แล้ว
ที่กล่าวทั้งหมดนะคะคงเวลาคงจะไม่พอแน่นอนนะคะ1วัน ดังนั้นนะคะดิฉันขออนุญาตนะคะ เรียนถามว่าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะกล่าวถึงพี่มอสนะคะสำหรับวันนี้กับการคัดเลือกนะคะข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการดีเด่นของกรมพัฒนาชุมชนในวันนี้นะคะ
ก็คงจะ เป็นคนที่เหมาะสมสำหรับกรมการพัฒนาชุมชนครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณนะคะนายกนภัสสมศรีอดีตพัฒนาการอำเภอโนนนารายณ์นะคะ พอเห็นทุกท่านได้กล่าวได้พูดแล้วนะคะในนามของต่ายเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะซึ่งพี่มอสเองเชิญมาบอกว่าช่วยมาเป็นพิธีกรให้หน่อยด้วยความที่เราสนิทกันนะคะเป็นพี่เป็นน้องกันทำกิจกรรมด้วยกันดิฉันนางสาวอรทัยนิสัยเลิศนะคะสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์เขตอำเภอโนนนารายณ์เกษตรกรดีเด่นระดับประเทศสาขาพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปี 2566 อาสาสมัครดีเด่นระดับประเทศปี 2566 นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะได้รับรางวัลครูบัญชีอาสาดีเด่นของจังหวัดสุรินทร์ปี 2567 นะคะ ถือว่ามีโอกาสได้มาร่วมกันกับพี่มอสที่นี่ มาตั้งแต่การดำเนินกิจกรรม เพราะว่าตายเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งคนที่ประกวด ซึ่งพี่โอ๋นกับพี่มอสเนี่ยไปช่วยงานตลอด ซึ่งเรามีกิจกรรมร่วมกันมา พอเห็นทุกท่านได้กล่าวถึงแล้ว เอ๊ะ เรามานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมเราถึงไม่กล่าวถึงพี่เขาบ้างอย่างเงี้ยนะคะ คือด้วยความที่เราทำงานร่วมกันมาตลอด แล้วก็ในนามของกลุ่มคนใจดี ก็มีหนึ่งคนก่อตั้งคือพี่มอสนะคะ กลุ่มคนใจดีช่วยเหลือสังคม งานโควิดกิจกรรมทุกอย่างนะคะ ตลอดเวลา 10 กว่าปีนะคะ ที่เราร่วมกันช่วยเหลือคนเยอะมากอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยถือว่า เรามีโอกาสนะคะ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับพี่มอสในวันนี้ หนูเองนะคะ ก็อยากจะฝากบอกว่าพี่มอสเป็นบุคคลที่ ทางด้านธรรมนะคะ ก็เป็นบุคคลที่ใฝ่ธรรม ทางด้านการทำงานนะคะ ก็ทำงานด้วยความขยันขันแข็ง แล้วก็เข้มแข็งตลอดนะคะ งานเพื่อพชพี่มอสจะบอกหนูตลอด เพราะว่าหนูเองเป็นเกษตรกรนะคะ พี่มอสก็จะบอกว่าการทำงานเพื่อสังคมเพื่อชุมชนเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำจนตายจนหมดลมหายใจสุดท้าย
ว่า เขาเป็นข้าราชการที่มีคุณธรรมมีจริยธรรม นะครับ หรือมีคุณภาพชีวิตที่ดีไหม หรือมีแต่เรื่องงานเรื่องงานเรื่องงาน จนลืมครอบครัว นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองครับวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งประกอบในการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน หรือเขาจะสอบแข่งขันเพื่อบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งที่สูงขึ้น นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีส่วนที่ เป็นแต้มต่อหรือมีคะแนนมากกว่าเพื่อนเป็นพิเศษ เพราะเขาได้เป็นพระนครขวัญใจชุมชน
ซึ่งเราก็ทราบกันดีนะคะว่าอำเภอรัตนบุรีของเราก็ประสบนะคะอัคคีภัย ซึ่งวันนี้นะคะหนึ่งในผู้ประสบภัยนะคะ ก็เดินทางมาซึ่งพี่มอสเองรู้สึกแบบตื้นตันใจมากนะคะ ก็คือ ท่านประธานโอท็อปนะคะที่และวันนี้พี่มอสบอกว่าพี่เขาน่าจะมาไม่ได้ เพราะว่าต้องมีภารกิจหลายอย่าง แต่พอมาเจอหน้าแล้วพี่มอสดีใจมากเลย ตื้นตันใจนะคะ ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะทางเราเองนะคะ แล้วก็ทางชุมชนเองก็จะมีการเป็นมอบเป็นถือว่าเป็นของฝากนะคะ จากทางจังหวัดสุรินทร์ซึ่งท่านได้ทานขนมกะหรี่ปั๊บนี้ไม่ได้มาจากรัตนบุรีนะคะ มาจากอำเภอโนนนารายณ์และขนมข้าวต้มมัดนี่ก็มาจากโนนนารายณ์